ยะถาวาริวังหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังบัติตังตุมหังคิปะเมวะสมิสโต สัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีภายุโกภวะอภิวาทนาสีเดสเมจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันตันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง